สวัสดีมนุษย์ชาวไทย พระทาเป็นคนอังกฤษน่าจะฟังผมไม่ออก โอเค มาดูการสืบคลื่นวันนี้กันดีกว่า วันนี้นะครับมีโครงสร้างที่เปลี่ยนไปอะไรบ้าง จากคลิปที่แล้วที่มองว่า เอ็ม ห้า นี่น่าจะขึ้นมาสมส่วนที่เท่าไหร่แล้วอ่ะอ่า ประมาณ สองห้าห้า สองห้าสี่ ประมาณนั้น ตอนนี้ก็สมส่วนเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีแววแยก เอ็ม หก ผมก็เขียนไว้ว่าอ่าอัปเดตก่อนว่าในดีกรีที่สี่นะครับ อ่า week C up นี่ retest ไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ wave B แล้ว นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนนี้ข้างในแยกลงมาเป็น เอ็ม หก นะครับ อ่า ที่จริงอ่ะมันน่าจะแยกอ่า เอ็ม สี่ ในภาพ week แล้วใช่ไหมแต่ว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจเพราะว่า อ่า week นี้มันเป็นแค่แค่วันอังคารอยู่เลย วันจันทร์ลงมานะครับ นี่เราดูในภาพ day ดีกว่า day ผมเขียนไว้ว่าลงมาเป็น เอ็ม หก downside สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ว่าอย่างนี้ นี่ตอนนี้แรงขายลงมาถึงระดับโอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเอ้ยทำไมมันไวจังวะเมื่อกี้ก็ดู สามสิบแปดจุดสอง อยู่เลย โอเคโอเคอัปเดตกันหน้างานเลยแล้วกัน อ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละโอเค เดี๋ยวนะ เอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยต้องสืบกันหน้างานแล้ววะงั้นมา ลงมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูว่ามันลงมายังไงในสี่ชั่วโมงนะครับ ในสี่ชั่วโมงโอ้เข้าโซนนี้แล้วนี่หว่า ในสี่ชั่วโมงตอนนี้ลงมาเป็น เอ็ม สาม นะครับถึงเขียนได้ว่า เอ็ม สาม Mono Down Non Perfect ตอนนี้น่าจะ Perfect ไปแล้ว อ่าดูกัน อ่า Perfect เรียบร้อยครับ ตอนนี้เขียนว่า Perfect แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลงมาเป็น เอ็ม สาม เดี๋ยวดูใน เอ็ม สาม นี้มันมียังไงบ้าง เมื่อกี้ผมเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ย เมื่อกี้อยู่ตรงนี้อยู่เลยจริงๆ ผมมีรูปเดี๋ยวให้ดู อ่าดีกรีที่เจ็ด หนึ่งชั่วโมง ผมดูว่าเป็น เอ็ม สาม ลงมาก็คืออย่างนี้ฮะ เปิดลงมาอย่างนี้ ตืดตืดตืด ตอนแรกจะจะแยกตรงนี้แล้วด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราดูไปก่อนว่าตรงนี้มันแยกยังไง สุดท้ายมันลงทิ้งมาเลย อืม เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดแล้วตอนนี้ ตอนนี้น่าจะโอเวอร์ไปแล้วมั้ง เท่าไหร่เนี่ยสองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ถ้าเป็น สาม เอ็กซ์ จริงๆก็ระดับนี้เขาเรียกว่าระดับ Super สาม เอ็กซ์ นะครับ คือระดับ เอ็ม สาม ที่ แข็งแรงมากๆ ลงไประดับ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เดี๋ยวผมรอดูแยก เอ็ม สี่ ก่อนดีกว่า ว่าตรงนี้มี มีอะไรให้น่าเล่นบ้าง จริงๆอ่ะโซนนี้ผมจะเล่นอัพขึ้นไปนะ เพราะว่าผมมองว่าถ้าตรงนี้ไปกลายเป็น เอ็ม หก จริงๆในภาพ Day ถ้าตรงนี้เป็น เอ็ม หก จริงๆในภาพ Day ฮะ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม ทางก้อนนี่คือ เอ็ม สี่ นี่คือ เอ็ม ห้า เอ็ม หก ผมน่าจะเล่นบายขึ้นไป แต่ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่ามันน่าจะพักตัวยังไม่จบอ่ะ แล้วก็สี่ชั่วโมงที่มันขึ้นมาเป็นเอ่อ ที่มันขึ้นมาเป็น terminal ครับ ที่มันขึ้นมาตรงนี้ตึ๊ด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 จริงๆอ่ะทั้งชุดเนี่ยที่มันเป็น ห้า เอ็กซ์ ที่ผมเคยเขียนว่าเป็น ห้า เอ็กซ์ อะครับ อ่าผมมองว่ามันเวลาล้างมันน่าจะลงมาล้างถึงตรงนี้เลยอ่ะ และน่าจะเล่นตรง retest trend line อะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเด้งเด้งตัวกลับขึ้นไป อย่างนี้ดีกว่า เพราะผมจะโฟกัสการ sell ลงมาก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันขึ้นไป แล้วก็ เป็นการขึ้นไปที่ ดูการกลับตัวของภาพ day นะครับ เกิดเกิดแรงขายที่ลงมาเยอะขนาดนี้ แต่ว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจ เพราะว่าบางทีอาจจะดึงไส้กลับขึ้นไปอีกก็ได้ ทองคำนี่ไม่มีอะไรแน่นอน มา setup ที่ผมจะมองก็คือ รอเด้งตัวขึ้นไป รอมันเด้งขึ้นไปแล้วก็จะซัด sell ลงมาอีกอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรให้เล่นบ้างตรงไหนบ้าง ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามุมมองก็จะประมาณนี้ ผมว่าน่าจะงั้นเด้งขึ้นไปแล้ว sell แต่ว่าเวลามันเด้งขึ้นไปต้องดูก่อนนะครับว่า มันเด้งจากตรงนี้มันคือ premium zone มันคือห้าสิบเอ็ดอ่าห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดตรงเนี้ยอ่าตรงนี้มันคือห้าสิบหกสิบเอ็ดจุดแปดเนี่ยผมเขียนว่า prime นี่มันคือพรีเมียมนะครับ prime zone ของผมเนี่ย แต่ว่าลองดูก่อนนี่ตรงนี้มันลงมาแตะห้าสิบแล้วก็เด้งเลยเห็นไหม แต่ไม่รู้ว่ามันจะยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าถ้าหนึ่งชั่วโมงแยก เอ็ม สี่ เนี่ย นี่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ เนี่ยมันจะขายซื้อเยอะซื้อน้อยยังไง โอ้เดี๋ยวนะ ทุกคลิปเลยเนี่ย ตอนนี้ถ้าดู ห้าสิบ หกสิบเอ็ด ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันมีโซนที่กราฟลงมาแตะและเด้ง แตะและเด้ง นี่ตรงนี้แล้วทะลุมาได้ ผมว่าน่าจะกลายเป็น เอ่อ น่าจะ flip อะครับ เอ่อ โอเคไปเนี่ย เพิ่ม เพราะมันน่าจะ flip ได้ เดี๋ยวเราเข้าโซนนี้ดีกว่า แล้วก็เขียนว่า P L I area นี่ เดี๋ยวเข้าโซนนี้แล้วก็ค่อยว่ากันว่าจะงัดลงมา sell อีกรอบ ลงมาอีกรอบลงไหม ผมมาลุ้นๆนี่อยากให้มันลงมาถึงนี่เลย นี่ จริงๆ เพราะว่านั่นแหละครับ มุมมองเดิมของผมก็คือ ผมมองว่ามันยังพักตัวไม่จบ แต่ถ้ามันคุมแรงขายได้อยู่ แล้วซื้อเด้งกลับขึ้นไปได้ทะลุ เอ โอ ไอ นี่ก็ ก็ว่าไปตามนั้นครับ เดี๋ยวหาจังหวะ buy ขึ้นไป เพื่อทะลุ high นี้แล้วขึ้นไปเป็น เอ็ม เจ็ด ถ้ามันพักตัวจบแค่ตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็ยังไม่รู้เนาะ ถ้ามันพักตัวจบแค่ตรงนี้ผมมาดูภาพดีกว่า ถ้าพักตัวจบแค่ตรงนี้แล้วขึ้น เอ็ม เจ็ด ได้ เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไส้มันอยู่ไหน โอเค ถ้าพักตัวจบแค่ตรงนี้ โซนที่เราจะมองสมส่วนก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ครับ <coughs> ประมาณเกือบ สองพันสามร้อย อะ ประมาณนั้นอะ สองพันสามร้อย นี่แยกสมส่วนก็คือ แปดสิบเอ็ดถึงร้อย นี่คือแย่สุดเลยนะครับ เนี่ยสมควรทะลุร้อยขึ้นไปอ่ะ จะ จะได้สวย แต่ว่านี่ก็ยังไม่กล้ามองก่อน เพราะว่าต้องดูการฟอร์มตัวของ direction ขาลงตรงนี้ก่อนว่ามันทำดีแค่ไหน หรือว่า มันอาจจะฟอร์มตัว อ่า เอ็ม สี่ นะครับ อาจจะแรงซื้อไม่ได้เยอะแล้วฟอร์มตัวเป็นลงได้ก็จะ follow sell ลงมา เพื่อ เพื่ออะไรดี เพื่อให้มันทะลุเนี่ย เพราะผมมองว่ามันยังไม่จบไง เข้าใจไหม เออ นั่นแหละ ไปละ แค่นี้ไม่มีอะไรครับ รอลุ้นดูว่ามันจะ เอ้ย เนี่ย ไปไหนแล้วอ่ะ นี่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 รอลุ้นดูว่า มันน่ะ จะ retest อันนี้แล้วลงได้ไหม ดูไปงั้นแหละครับ นี่เป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะ แต่ว่าโซน deadline สุดท้ายก็คงจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ถ้าทะลุตรงนี้ลงไปได้แล้ว ผมมองว่าขาขึ้นนี่แย่ละ ตีสีแดงก็ดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ อะไร โอเค นี่ ถ้าหลุดตรงนี้ไป ทำเส้นใหญ่ดีกว่า นี่ ไม่สวยละตรงนี้ โอเค ได้ไปละ บ๊ายบาย